สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องป้าแต๋น ชาแนล วันนี้เรามาไปเยี่ยมลุงมาแล้วก็ เราก็จะไปไหว้พระธาตุพนม ขอพรให้ลุงกันนะคะทุกคน ก็จอดตรงไหนไม่รู้เหมือนกัน
จุดสังเกตง่ายๆก็คือ
ร้านทอง ร้านทอง
แล้วก็สนาม
ร้านทองจะมีสองอย่างให้เราเลือกนะคะทุกคนขายทอง ซื้อทองแล้วก็ปล้นทอง
โรงเรียนธาตุพนมหรือเปล่า
ซื้อทองขายทองปล้นทอง เลือกเอา
ไม่ได้เนาะ ไประวังรถระวังรถ
เดี๋ยวเราต้องจำทางเข้ากันนี่เป็นครั้งแรกที่เรามาจอดฝั่งนี้นะเพราะทุกทีเราจะมาจากกกอกมุกดาหารแล้วจอดฝั่งกันโน้นทีนี้เรามาจากนครพนม
ตลาดเนาะ
เราก็เลยมาจอดฝั่งนี้ที่เป็นครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวพาเลาะ ก่อน
น่ะเห็นไหมแอนเดาถูก
อ๋อโรงเรียนธาตุพนม อ๋อ นักเรียนเป็นคนดูแลอ๋อ
เลิศเลยล่ะ
เลิศมากเลิศมาก โอเคก็เป็นแบบเหมือนกับว่านำตัวนี้เข้าโรงเรียนหรือเปล่าใช่ไหม่
ใช
บริหารบริการจัดการบริหารจัดการ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินเข้า พระธาตุพนมนะคะมาอีกด้านหนึ่งเนาะด้านนี้เราไม่ชินไม่คุ้นเคยไม่คุ้นตาเราอาจจะหลงก็ได้
ทางเข้าอยู่ตรงไหนเขาเห็นแต่มันเผา ฮะ
แอนเท่าน้องไพลินอ่ะ อู้ของกินเยอะมากเลยทุกคน
ฮะ
วันนี้เราจะมารีวิวของกินเยอะแยะ มองไปทางไหนก็มีแต่ของกิน โอ้ my god
สำคัญคือมีตังค์ซื้อกินหรือเปล่า
นั่นแหละประเด็นหลัก
ไหนทางเข้าตรงไหนของคุณบอก
นี่ เรามากับแม่ไงเราไม่ต้องกลัว
อ๋อเธอมากับแม่
ใช่
แต่ว่าที่สำคัญคือเรากินอิ่มแล้วเราค่อยมามันไม่หมด มันไม่หมดเยอะ ปลาก็น่ากิน
ฮะ แม่ ดู ว้าว
มาเป็นรถเลย ให้เด็กหญิงแอร์
นี่
ไม่เอาของฟรีก่อน
ของฟรี
ไม่ได้เลยนะ
เขาเรียกด้วยนะ อู้
เราจะเข้าอีกฝั่งหนึ่ง
นี่ไง
ไม่หลงไม่หลง นู่นถ้ากลัวหลงจำร้านทอง เออเดินหาร้านทองแล้วกัน
นี่ไงเจอแล้ว
อะไร
ร้านแมงกะพรุน
งาน
ภูเขามะขาม
โอ้ my god โอ้ขอโทษ
ถ้าล้มมีลม
ดูร้านไก่ทอดดิป้ายเบลเลอร์เลย
ภูเขามะขาม
โอ้ยทำไมตื่นเต้นจังเลยอ่ะแอน
ฮะ
ทำไมปีนี้มันอะไรจริงไม่ใช่เอาใหม่พูดใหม่
เหมือนเขาจัด ไม่เหมือนเดิมไหม
อลังการ
เออเนี่ยเห็นไหมเขามีโดมอย่างนี้ด้วยปกติไม่มีนะ
ใช่มันมีโดม ใช่มีโดมแบบนี้มันจะดีเพราะว่าอากาศมันจะได้โล่งนะคะทุกคน
เออ โอ้นี่อาชีพชอบเนี่ย
ไก่ทอดไอหมิวก็ชอบ
ของยักษ์
โอ้ของยักษ์ตื่นเต้นตื่นเต้น ระวังเพลง
เราต้องไม่ต้องรอเขาแล้ว อู้
จ่าแจกจ่ายกันหากัน
โอ้โห
ไม่พอแอน ไม่ไปพี่อยู่
นี้ยังตรงไป โอ้นี่เป็นโดมนะคะทุกคน
นี่ชิงช้าสวรรค์ไหม
มันน้อยเด๋
ไม่ได้นางเลย
จะกินเก่าลัดนะวันเนี้ย
กันแน่ว่าอัน
โรตีสายใหม่ก็มี
สรุปคือของกินทั้งนั้น
เบิกเงินเดือนล่วงหน้าค่ะ
แล้วของกินหลายได้เลย
น่าระเบิด
ถ้าเรากินบุหรี่หลายกันนะกระโดด
เอาทุกร้านเลยได้ไหม
อ๋อโถ ก็แปะ ข้างบนตัวทุกคนตกใจเลยเคยหายไปเลยวะ อยู่ในท้ายทุกวัน
ปลาหมึก อ๋อ
ไม่กันทีได้ฮะ
กินไหม นกกระเทยเฮ้ยนกกระทา อู้ ถ่ายไปเลยค่อยตัดออก อู้
เริ่มถ่ายของกินแล้วถ่ายภาพของกิน ได้
ชึบ ตอนนี้นะคะเราเดินมาแป๊บเดียวเราก็
ตู้ATM เนี่ยที่ไปกดเร็ว
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องศรัทธาสาธุชนที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับบริเวณลานด้านหน้าองค์พระธาตุพนมในขณะนี้นะครับ ในลำดับนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับหลายภาคส่วนนะครับได้กำลังเตรียมความพร้อม
ภะวา
ตอนนี้เราก็
สั จจะอุป
เข้ามาด้านในเพื่อ
การมิ
ดอกไม้นะคะ ย้อนก่อน
สัมปันโน
จากก่อนบอก
เนสังสยังโส โค โน ภะคะวาสัจจะปรมัตถปารมี สัม โน เนสังสยังโส
อ้าวแล้วไม่เอาบอก
โค โน ภะคะวา
โอเคตอนนี้เราได้ดอกไม้แล้วนะคะ
ยังโส โค โน
เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปด้านใน
ภะคะวา อธิฐานะปรมัต สัมปันโน เนสังสยัง โส โน ภะคะวาเมตตา
คนไลค์ต่อ
100 บาท
เยอะมาก
ใช
สาธุ
แส่ ดงว่าเขาได้สติกเกอร์เยอะมากเลย
101 100 บาท
ฮะ
ใช่
สาธุสาธุ
ใคร
ฐานบารมี
คนไลค์ต่อ
เหรอ
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อ
สงสัยเขาได้สติกเกอร์เยอะ
นี่ไง เหตุผลที่เราเอารองเท้าคู่นี้มา
12 ล้านบาทนะครับพี่น้อง เดินทางมาจากหลายจังหวัดหลายอำเภอ หลายตำบลหลายหมู่บ้านพี่น้อง
เดี๋ยว
เดินทางมากราบสักการะ
ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในแล้วนะคะเรา
เจดีย์องค์พระธาตุพนมเพื่อความเป็นมงคล
ก็จะเวียนเทียน 3 รอบนะคะ
เดินทางมาจากหลายจังหวัดแล้วก็กราบไหว้ขอพรพระธาตุ ในเทศกาลงานนมัสการพระธาตุประจำป
ต้องขอไปก่อน ต้องวนสามรอบก่อนีนะวน
พ.ศ.
สามรอบไปทั้งปีละใช่
2569 เดินทางมาจาก
เริ่มตาเลย
ความเป็นมงคลนะ
นี่นะคะทุกคนด้านบน องค์พระธาตุพนมนะคะ เขาบอกว่าต้องได้มาไหว้พระธาตุให้ครบกี่ครั้งนะแอนต้องนับตั้งแต่7 ขวบ
ทำไมนะ
เขาบอกว่าต้องมาไหว้พระธาตุให้ครบกี่ครั้งนะ7 หรือว่า8 ครั้ง
7 หรือ 8 ครั้ง
ใช่
อยู่กับลุงกับป้าเนี่ยก็มาทุกปีเลยนะ
เรามาตั้งแต่เด็กน่าจะเกินแล้วล่ะ
แล้วก็ ปี65 66 67 68 69โอ้ปีที่ 5 แล้ว
อีก2 ครั้ง
บริจาค100 บาท แม่เพียร พร้อมครอบครัวคุณเกตบริจาค100 บาทคุณเจริญราช พร้อมครอบครัวบริจาค100 บาท
ปีพ.ศ. 2569 เป็นสิริมงคลนะ อันนี้เป็นของแล้วนะครับพี่น้องเข้า ร่วมชาติตั้งแต่ร่วมกันปลูกต้นไม้ร่วมต้น แล้วก็สร้างกุศลร่วมกันนะฮะพี่น้องเรา บุญวันนี้ว่ามีไฟปันแจกมันก็แยกข้างในพระกัน แม่โสภา แม่จ๋าเปลี่ยนชื่อแล้วนะ
อุ้ย
เปลี่ยนชื่อทางแม่จ๋า แม่โสภา พี่น้อง โมทนาโมนะสังวิทยาโตทุกปี ร่วมสถานที่เพื่อความเป็นมงคล
สัจปรมวาสายสัจกิริยามกาสาสันติมาคาอปาตนาสันติปาทาอวาจนามาตาปิตาจริขันธาชาตเวสปฏิกมสหสักเอกเตไมหัง
แสดงไม่ได้เอาโมกมานำเลย
ครอบครัว100 บาท วาสนา พร้อมครอบครัว100 บาท